โอ้ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำปืนใหญ่นะฮะ โอ้โห ขึ้นชื่อมันก็โคตรโหดนะปืนใหญ่ สิ่งที่คุณต้องเตรียมแป๊บนึงครับ เพราะว่าเสียงเกมมันดังเกิน ปิดแม่งเลย เฮ้ย ไม่ปิดหรอก โอเค เอา ที เอ็น ที ครับ ที เอ็น ที แล้วก็ redstone redstone แล้วก็น้ำ แล้วก็บล็อก บล็อกอะไรก็ได้นะ บล็อก บล็อกได้แล้ว แล้วก็อะไรวะ อืม แล้วก็ slab นะฮะ ว่า slab slab น่าอยู่นี่ แล้วก็แป้น แป้นเหยียบ นะครับ อืม เดี๋ยวมีอะไรอีก จำไม่ได้นะครับ ผมจำได้ว่ามีแค่นี้แหละ นะฮะ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ วางเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ห้ามเกินแปดนะฮะ ผมเอาแค่นี้พอ โอเค รู้เรื่องนะฮะ โอเค แค่นี้ แล้วก็วาง slab ตรงนี้ วางน้ำตรงนี้ ผมเอาแค่นี้พอนะครับ เอาเยอะกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่นะฮะ วาง redstone ตรงนี้ แล้วก็เอานี่ วาง redstone มานี่ แล้วก็ตุ๊บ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 มานี่นะครับ แล้วก็ แล้วก็วางแป้นนะฮะ วางนี่ แล้วก็เอา ที เอ็น ที วางไปครับ อ๋อ มีแค่นี้เลยครับ เอาลองนะครับ เอาเลยนะครับ อืม เดี๋ยวมัน อะไรวะ เธอทำอะไรวะ ไม่มีอะไรหรอกครับ อ่ะ ทำ ทำ ทำต่อ ทำต่อ ขอดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม จุ๊บ ดูฮะ แล้วก็ตูมนะฮะ โอ้โห กันเทพครับ กันเทพ นี่ครับ อีกสักครั้งไหม อีกสักครั้งมา นะครับ อืม วางปุ๊บ วางแป๊บปั๊บ นี่ ได้แล้วครับ อืม ลองอีกครั้งนะฮะ อ๋อ กดย่อ แล้วก็เดิน จึ๊บ แล้วก็จึ๊บ อ้าว เออ ได้แล้วนะ บ๊ายบายครับ